ทั้งสองคนเนี่ยที่เอ่อเติบโตมา
ครับ
ครอบครัวก็เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ แต่ว่าก็จะมีช่วงแรก ถ้าของผมนะคือ คือคุณแม่คิดว่าผมอะเป็นผู้ชายมาตลอด แล้วอย่างหนึ่งก็ผมก็คือเคยมีแฟนเป็นผู้หญิงมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็
อืม
อ๋อ
แม่ก็ช่วงช่วงที่คบคุณเจนคุณแฟนเนี่ยก็จะมีแม่ก็จะว่า
อืม
เอออ่า พยายามจะหาเมียให้เรานะผู้สาวบ้าน
เออ <laughs>
<laughs> พยายามหาคนนั้นคนนี้ส่งมาให้ดูอันนี้บอกบอกแม่ครับ
เออ
ผมไม่ได้ชอบ อ่า ผมรักผมชอบแบบนี้ก็อธิบายให้เขาเข้าใจว่าเออมันจะผมไม่ต้องหรอกมันคือความรัก
อืม
ผมบอกว่าความรักเนี่ยมันไม่ได้ว่าอยู่เป็นคู่เพศชายหญิงว่าสิ่งสำคัญของความรักคู่รักเนี่ยคือการดูแลกัน
ครับ
อืม
อืม
ยามเจ็บ ยามป่วย ยามเฒ่าไปเรื่อยๆ เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันจะเป็นดูแลว่าว่าคนนึงป่วยขึ้นมา
ครับ
อ้าวเราก็ต้องดูแลเขา เราป่วยขึ้นมาเขาต้องดูแลเรา นั่นมันคือสิ่งที่สำคัญของการใช้ชีวิตคู่
อืมใช้
ครับ
อืม
เวลานานไหมกว่าพ่อแม่จะเข้าใจ
อืม
ก็ไม่นานครับ เพราะว่าแม่ก็แบบว่าเขาก็แบบ อ่ารับฟังเรา
อืม
ครับ อย่างหนึ่งก็คืออาจจะแบบว่าคือปัญหาครอบบ้านผมอ่ะก็คือพ่อกับแม่ไม่ได้อยู่กันตั้งนานแล้วครับผมเป็น
อืม
อืม
ครับ
ว่าเป็นอาการเป็นอยู่ตัวคนเดียวตั้งแต่เด็ก คือ
คุณเจน คุณเจนอะครับ บอกพ่อแม่ ยัง
เอ่อ ที่เอ่อก่อนก่อนหน้าที่จะคบเขาก็คือทางบ้านรับรู้มาตลอดว่า
ครับ อ๋อ
เราเป็นแบบนี้เราชอบแบบนี้แต่แต่ลึกๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วคุณแม่ก็อยากอุ้มหลาน
อืม อืมอืมอยากให้มีเมียเหมือนกัน <chuckles>
และ ใช่ใช่อยากให้มีเหมือนกัน แล้วก็ บอกแม่ว่าเอ้ยเราทำไม่ได้ แม่บอกว่าไม่เป็นไร ก็เอาแล้วไอ้เขาตั้งท้องให้แล้วก็เดี๋ยวได้หลานแล้วค่อยเลิกกันก็ได้
เออ <chuckles>
อะไรประมาณอย่างนี้แต่
อ๋อ
ครับ
เขารับรู้มาตลอด
ครับ
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้กีดกัน
อ
อืม
ในเรื่องของตรงนั้น
ืม
เราจะใช้เนี่ยโอกาสเนี่ยที่คนรู้จักเรา แล้วก็การได้เปิด
อา
โลกให้คนหลาย ๆ คนนะที่ก็ได้เห็น
ครับ
อา
ภาพเมื่อวาน แล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้ยังไง ให้คนที่เขายังแบบมีความคิดด้านลบ มีความคิดยังไม่ยอมรับ
อืม
ซึ่งมีอยู่เยอะ
มีอยู่เยอะครับอันนี้
ในคอมเมนต์ก็ยังมีอยู่
เออ
มีครับมีเยอะมากเลย
ใช่ ตอนนี้
<chuckles>
ครับคอมเมนต์
เดี๋ยวเราจะสื่อสารกับเขายังไงให้เขาเข้า
คอมเมนต์ตอนนี้เหรอ
อา อา <chuckles>
ครับ ใช่ตอนที่ผม
ใช่
มี
ออกนะมีเยอะมากคือ
เออ
อนาคตอ่ะสิ่งแรกคือ
ครับ
ผมอยากจะฝากกับคนที่เป็นหนึ่งก็คือเอาครอบครัวก่อนสำหรับ
อืม
คุณพ่อคุณแม่คนไหนก็ตามที่มีลูกเป็น คนหลากหลายทางเพศนะครับ
อืม
ครับ
ผมบางคนเห็นว่าเขาปิดกั้นอย่างเงี้ยผมอยากให้พ่อแม่เขาเปิดใจรับว่า คือเขาเกิดมาเขาเลือกเกิดไม่ได้จริงๆเขาอาจจะเกิดแบบเป็นผู้หญิงแต่ใน
อืม
อืม
เมื่อสภาพเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นนั่นเขาอยากเป็นผู้หญิงเราควรส่งเสริมสิ่งตัวตนที่เขามี
อืม
มันจะทำให้เขามีความสุขและมีความคิดสร้างสรรค์หรืออาจจะเป็น
อืม
ประชากรที่มีคุณภาพต่อไปใน
ครับ
อืมอืมใช่ๆอืม
อนาคตได้ อันนี้เราเรามีคนมีความว่าผมเคยเห็นหลายๆคนที่เขา แบบว่า คือผมเคยมีเพื่อนนะแบบว่า
ครับ
อยู่โรงเรียนเลยก็แบบว่าแบบแต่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 เป็นผู้หญิงแต่
อา
อา
พอกลับบ้านต้อง
เก๊ก
เป็นเป็นเก๊ก
เก๊ก
แมน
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 อืม
เตะบอลอะไรเงี้ยคือมันคือ
อืม
เตะบอลนะอะไรอย่าง
ตรงนั้นอ่ะ
อืม
เงี้ย
ถามว่าการที่เขาเตะบอลเนี่ยเขาไม่มีความสุขคือมันกับมันเป็นด้านลบของเขาคือ
<laughs>
อา
อืม
ทำไมฉันต้องมาทำแบบนี้
เหมือนโดนบังคับ
ใช่
เป็นความทรมาน
เป็นความทรมานผมว่าเป็นความทรมาน
เหมือนไม่ได้ทำในสิ่งที่
ใช
สิ่งที่ตัวเองชอบ
ตัวเองอ่ยากจะทำ
ใช่ครับผมคิดว่าพ่อแม่ควรส่งเสริมลูกที่มีความหลากหลายเพื่อน
ๆอืม อืม
ให้เขาอยากเป็นอะไรสอนเขาแค่ว่าลูกจะเป็นอะไรก็เป็นขอให้เป็นคนดีของสังคมก็พอ
อ
เป็นคนดีของพ่อแม่เป็นคนดีของสังคม
ืม อืม อืม
ทำสิ่งอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์ไม่เดือดร้อนสังคมแบบนี้ผมว่า
อืม
โอเค
ใช่ เพราะพี่ก็คิดว่าถ้าสมมุติว่า พ่อแม่ไปทำให้ลูกเป็นทุกข์อะ
ใช่ครับ
ถ้าพ่อแม่รู้ว่าลูกเป็นทุกข์เนี่ย
อืม
อืม
พ่อแม่ก็คงไม่มีความสุขเนาะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
หากผมไม่มีลูกนะเนี่ย <laughs> แต่มีประสบการณ์ตรง
<laughs> ก็ยังก็ยังอินเนาะอืมอืม
ใช่ก็จะอินครับแล้ว
ใช่บางครั้งเหมือนว่าไปกดดันเขาเยอะๆเขาก็อาจจะหนีไปเกเรทำ
ครับ
ใช่
เรื่องอะไรที่
ที่มัน
ถ้า ถ้าร้ายแรงที่สุดก็คือบาง
มันผิด
ใช่
คนที่
ใช่ครับไปสิ่งที่แบบ
ฆ่าตัวตายหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ครับมันเป็นสิ่ง
ใช่
ที่อาบอก
ที่ว่ามันไม่
อืม
เหมือนที่อาจารย์บอก
น่าเกิดในสังคมไทย
อืม
อืม
คือจริงๆคือจริงๆเราเข้าใจคุณพ่อคุณแม่นะคะว่าโอเคทุกทุกคนรักอยู่แล้วล่ะแต่
อืม
ครับ
ว่าเราแค่จะบอกว่าถ้าเกิดเราปลดปล่อยศักยภาพของเด็กเด็กยิ่งเป็นเข้าใจตัวเองได้เร็วแค่ไหนน่ะเขาจะยิ่งไม่มีอะไรพะวักพะวง
ไหน
อืม
อืมค่ะ
ถูกไหมฮะเขาก็จะรู้ละว่าบ้านฉันยอมรับฉันไม่มีอะไรต้องพะวักพะวงแต่ถ้าเกิดคุณไม่ยอมรับอะ
ใช่ครับ
อืม
เรียนอะไรไอ้นู่นไอ้นี่เขาจะไม่รู้เรื่องหรอกเพราะวันๆเขาก็จะ
คิด
เครียดอยู่กับเรื่องนี้
เครียดอยู่กับเรื่องนี้
เครียดอยู่เรื่องนี้ใช่ครับ
อืมอืม
ค่ะ
อืม